อเมริกานะครับเขาทำการปลดล็อกคว่ำบาตรนะที่ทำไว้กับกัมพูชานะเมื่อวันที่7ธันวาที่ผ่านมานะครับก็แสดงว่าหมายความว่าเขาจะกลับมาค้าขายอาวุธกันได้แล้ว นะก็ปลดล็อกคำสั่งนะครับลงนามโดยสภาคองเกรสหรือไงเนี่ยหรือโดนัลด์ทรัมป์ก็ไม่รู้ผมจำข่าวนี้ไม่ได้นะ แต่สิ่งที่ผมจะบอกว่านะครับกัมพูชาเนี่ยก็จะสามารถซื้อ อาวุธจากอเมริกาได้ นะครับอเมริกาก็ คุยกับเรานะอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นนะแต่ ก็จะกลับไปค้าขายอาวุธให้กับกัมพูชานะครับ เสร็จแล้วนะ ก็จะมีจีนนะคอยหนุนหลังอยู่อีกนะเมื่อวานเขาก็ไปจับลูกระเบิดนะ เขาก็ไปยึดเอาลูกระเบิดของทหารกัมพูชาเนี่ยนะลูกละ3.5 ล้าน ไม่ได้มีแค่นั้นหรอกครับมีเยอะครับ นะแล้วก็กัมพูชาก็ยังจะมีปืนไรเฟิลนะที่จีนให้มาอีก คือ ในการทหารของกัมพูชาเนี่ยนะโอ้โหมีคนสนับสนุนเพียบเลย อย่างที่ผมเคยบอกนะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะ ว่า คือประเทศพวกนี้นะ มันเป็นพวกที่มันอยากได้ดินแดนของเราครับ ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ใครๆก็อยากได้ผมก็พูดมาทั้งปีนะถ้าใครฟังผมอยู่มาทั้งปีเนี่ยนะ ปีเนี้ย คือประเทศเราเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าเป็นดินแดนเป็นแดนสวรรค์นะฮะ มีทุกอย่าง มีทรัพยากรนะที่ดีนะดินน้ำลมไฟนะถนนหนทางไฟฟ้าสว่าง นะครับถนนหนทางไฟฟ้าสว่างนะใครๆก็อยากได้ ขอดีๆไม่ให้ก็ไป ยุข้างบ้านมาตีกับเรา นะครับ แล้วก็มาทำเป็นเข้าข้างเรานะ เห็นไหมคุยกับอนุทินอย่างหนึ่งไปโพสต์อีกอย่างหนึ่ง ทำอ่ะคุณก็เห็น ใครๆก็เห็นครับสันดานพวกเนี้ย นะครับแต่จริงๆเนี่ย ก็มันก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อเรานะถ้านักการเมืองบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ห่วยอ่ะ นักการเมืองบ้านเราแม่งห่วยครับรัฐบาลเราแม่งห่วย ไม่ว่าจะรัฐบาลไหนแม่งก็ห่วยหมดครับเพราะอะไรครับ มันไม่ได้มีความจริงใจที่จะแก้ปัญหา บ้านเมืองจริงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของสงครามเนี่ยผมจะบอกว่าอะไรรู้ไหม มันคงเป็นสงครามที่ยืดเยื้อครับมันคงไม่จบง่ายๆหรอกครับมันคงจะยิงกันไปยิงกันมาอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันยิงกันไปวันๆนะไม่จบหรอกครับไอ้ต้นตอปัญหามันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ไอ้สองพ่อลูกถ้าไอ้สองพ่อลูกนะ มันโดนสักทีโดนบอมสักลูกหนึ่ง นะครับมันก็น่าจะจบอ่ะ นะครับแต่ถ้าเรารบกันไปอย่างเงี้ยไอ้สองพ่อตามได้ที่ไอ้สองพ่อลูกเนี่ยมันยังอยู่เนี่ย นะครับมันก็ไม่จบหรอกครับ ฉะนั้นนะ การรบของบ้านเราเนี่ยผมเลยมองว่ามันเป็นการเบิกงบเปล่าวะเบิกทุกวันเบิกทุกวันเบิกทุกวันน่ะใช้งบวันละเป็นพันๆล้านน่ะ นะใช้งบวันละเป็นพันๆล้านนะครับแล้วก็การสูญเสียของเราเนี่ยมันคุ้มค่าไหม ถามว่าคุ้มค่าไหมครับไม่มีอะไรคุ้มหรอกครับถ้าสูญเสียชีวิตของทหารและพลเรือน โดยเฉพาะพลเรือนเนี่ยไม่รู้อิโหน่อีเหน่เลยครับตอนนี้ทำมาหากินไม่ได้แล้ว4จังหวัดเนี่ยทำมาหากินกันลำบากมากเลยนะครับ นะเงินไม่หมุนเวียน4จังหวัดเกิดอะไรขึ้นนะและยังมีหน้าด้านส่งน้ำมันไปให้เขาอีก นะครับและออกมาบอกอีกว่าไม่ได้ส่ง มึงไม่ได้ส่ง แต่ไอคนที่มึงส่งให้นะมันเอาไปส่งให้กัมพูชาไง มึงตอบอย่างนี้แล้วประชาชนจะเชื่อแต่ก็มีคนเชื่อนะครับ ก็คนบ้านเราเนี่ยนะคนบ้านเรามันยังเขาเรียกว่า ผมจะใช้คำว่าอะไรเดีย ยังไม่ตื่นรู้อะครับยังไม่รู้อะไรอะ คือยังคิดไม่เป็นอะเพราะบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้สอนให้คนคิดเป็นนะ มาสอนให้คนแค่ฟังแล้วก็คิดแล้วก็ทำตามฟังแล้วก็ทำตามฟังแล้วก็เชื่อเชื่อโดยไม่มีเหตุผล นะครับ สิ่งที่ผมมองตอนนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นการเบิกงบมั้ง เบิกงบไปวันๆเบิกงบไปวันๆอย่างเงี้ย นะแล้วก็ ช่วงนี้รัฐบาลทำอะไรครับเลือกตั้งเตรียมตัวเลือกตั้ง เตรียมตัวที่จะเลือกตั้งโอ้ยต้อนรับคนเข้าพรรคนายกออกมาต้อนรับเองเลยใส่เสื้อให้การ ไม่ใช่เฉพาะนักพรรคนายกนะทุกพรรคเลย เตรียมการเลือกตั้งช่วงนี้คุณจะไม่เห็นหรอกครับว่านักการเมืองหน้าไหนเนี่ยมันออก มาพูดถึงเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองหรือสถานการณ์ที่ชายแดนนะ มันก็ทำอย่างเดียวครับตอนนี้คือหาเสียงหาเสียงหาเสียงถ้าเป็นผมเป็นคนที่ส่งสมัครรับเลือกตั้งนะ จะเป็นสสนะ ผมจะไม่หาเสียงเด็ดขาดเลย นะ ผมจะไม่หาเสียงเด็ดขาดเลยตอนนี้หน้าที่ ที่ควรจะเป็นมันเป็นยังไงรู้ไหม ดาราอินฟูฮะ ดาราอินฟูครับไปช่วยอยู่ชายแดนนู่น รับบริจาคเงินรับบริจาคของไปช่วยทหารนู่นมันเป็นหน้าที่ของดาราอินฟูไหมก็ไม่ใช่ มันเป็นหน้าที่ของผมไหมที่ต้องมาพูดอะไรมันก็ไม่ใช่ฮะ พูดมากก็ไม่ดีอีกนะพูดมากก็ไม่ดีเดี๋ยวมันจะเข้าตัวอีกนะเดี๋ยวปัญหาจะมาหาอีก แต่ผมไม่ได้กลัวอะไรหรอกนะเพราะว่าผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งชีวิตก็มีชีวิตเดียวครับ เกิดมาชาตินี้40กว่าแล้วใช้ชีวิตมาคุ้มแล้วฮะ นะผมก็เลยไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าผมคิดว่าผมก็คงจะอยู่ได้ คือเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้ถึงวันไหนนะพรุ่งนี้เราอาจจะ คืนนี้เราอาจจะนอนหลับไปแล้วเราอาจจะไม่ตื่นขึ้นมาก็ได้ คือคนเราชีวิตมันก็มีแค่นี้ครับ แต่ในชีวิตนึงอ่ะ ได้ออกมาพูดอะไรเพื่อชาติมันก็ดีนะ พูดอะไรให้คนได้ตื่นรู้ก็ดีนะครับคือ ถึงพรุ่งนี้จะนอนหลับไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าชีวิตมันคุ้มแล้ว นะครับชีวิตมันคุ้มแล้วเพราะว่าผมไม่ได้คิดอะไร นะที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมเห็นชาติบ้านเมืองเนี่ยมันทุเรศมันแย่มันห่วยแตกมา40กว่าปีที่ผมเกิดมาเนี่ย นะครับไอ้พวกนักการเมืองไอ้พวกทหารไอ้พวกทหารที่มันชอบมา ยึดอำนาจอะไรอย่างเงี้ย ที่มันชอบมาทำบ้านเมืองให้แม่งเละเทะกว่าเดิมอ่ะ เละอยู่แล้วก็เละกว่าเดิมอ่ะมันก็เป็นงูเขาเรียกว่าวัวพันหลักอ่ะพันวิ่งวนไปอย่างเงี้ยประเทศชาติมันก็เลยไม่ไปไหนครับ นะถ้าคุณสังเกตดีๆสิ่งที่ผมพูดนะมันก็จะเป็นไปตามนั้นแหละ เพราะผมพูดสิ่งที่ผมพูดนะมันไม่ใช่การแต่งเรื่องครับมันคือความจริงที่มันเกิดขึ้น มันคือความจริงที่มันเกิดขึ้นครับผมก็เลยพูดได้เรื่อยๆพูดได้ทุกวันเพราะว่าผมไม่ได้แต่งเรื่องนะ แต่คนนี้ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านนะครับผมไม่ได้บอกว่า ให้ใครมาเชื่อผมนะเพราะผมก็พูดทุกวันว่าอย่าเชื่อผมเลยให้ท่านใช้วิจารณญาณในการไต่ตรองของท่านเอาเองนะครับ ทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวท่านนะว่าท่านจะคิดยังไงกับ ประเทศนี้คิดยังไงกับบ้านเมืองนี้ครับ ความคิดของท่านนะครับ กับความคิดของท่านนะมันจะ ส่งผลให้นะครับความเป็นไปของบ้านเมืองเนี่ย มันจะเดินหน้าหรือถอยหลังมันก็ เพราะความคิดของท่านนะครับ ความคิดของคนหนึ่งคนครับ มีเขาเรียกว่าไม่เหมือนกันนะ ถ้าทุกคนรวมตัวกันคิด แต่ถ้าทุกคนรวมตัวกันและคิดเหมือนกันนะมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้นะครับ แต่เป็นเพราะว่าเราอะ คิดไม่เหมือนกัน และเราก็รู้อะไรไม่เท่ากันด้วยแต่ถ้าทุกคนรู้ทุกอย่างเท่ากันตื่นรู้เหมือนกันผมเชื่อว่าประเทศนี้มันจะเปลี่ยนแปลงนะครับ